สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปวิดีโอทางช่องนี้นะคะ ใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆนะคะ ก็ทางช่องได้เปลี่ยนชื่อเป็น The Tarot of the Prince นะคะ The Tarot of the Prince แล้วนะคะ โอเค topic ของเราวันนี้นะคะ ก็เรามาดูซิว่าเขาคิดจะ Take Action อะไรต่อไปนี้นะคะ กับ 3 Oracle Card นะคะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่ 1 นะคะ เห็นไหมเอ่ย ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ค่ะ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กองที่ 1 ของเราเนาะนะคะ ใครที่ติดตามนะคะ ตั้งแต่แรกๆนะคะ ช่อง The Spiritual of Tarot นะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น The Tarot of the Prince เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค topic ของเรานะคะ วันนี้เขาคิดจะ Take Action อะไรต่อไปนี้นะคะ ของพลังงานคนกองที่ 1 นะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ออกมาแล้วนะคะ รุนแรงมากๆเลย 4 ไม้เท้านะคะ การขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ การทำให้ความสัมพันธ์เดินหน้าไปต่อได้ การแต่งงาน การมีเรื่องราวดีๆ การเฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์ ขยับสถานะความสัมพันธ์กัน หรือการได้ออกเดทกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับอยากที่จะใช้ช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ คิดกับคุณไปถึง step ของการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าอยากทำให้คุณมีความสุข แล้วก็อยากทำให้คุณกับเขาได้มีความสุขด้วยกันอย่างนั้นเองนะคะ มีเรื่องราวดีๆด้วยกันแหมไพ่ออกมาใบแรกนะคะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คนกล่องที่ 1 เนาะ เขาคิดจะ Take Action อะไรต่อไปนี้นะคะ 4 ไม้เท้าเกิดขึ้นมาแล้ว ดูซิว่าได้อะไรอีก 5 ดาบ คิดมากเหมือนกันค่ะนะคะ การคุย การเคลียร์ให้กระจ่างและเข้าใจระหว่างคุณกับเขาว่าเขาจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ แต่เขาก็กังวลเหมือนกันนะคะว่าคุณจะโอเคหรือเปล่า มันจะไปต่อได้ไหมระหว่างคุณกับเขา ถ้าแต่งงานกันไปแล้ว จะเป็นยังไง คุณจะแต่งงานกับเขาไหม หรือว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม ได้ยังไง คิดมาก คิดเยอะ แล้วก็คิดวางแผนอยู่นะคะ 5 ดาบ การรอคอย การติดต่อสื่อสาร การคุยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ 2 เหรียญนะคะ การปรับ การจูน เรื่องราวต่างๆมากมายในชีวิต 6 ดาบค่ะ อุปสรรค 8 เหรียญ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ ตัวตนของคุณเป็นราชินีถ้วยนะคะ คุณอาจจะเทจบจากเขามาหรือเปล่านะ คนคนนี้นะคะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่า มีประเด็นกันหรือเปล่านะคะ ราชินีถ้วยผู้ซึ่งเป็นสาวสวยมีเสน่ห์อ่อนหวานและอ่อนไหวในอารมณ์ของตัวเองนะคะ มีความคิดมากคิดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดีนะคะ จิตใจดีน่ารัก สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ แต่ถ้าเทจบคุณก็เทจบตัดจบได้จริงๆเช่นกัน เขาชอบคุณมากๆนะคะ เป็นราชินีถ้วยที่เขาชอบคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจชอบด้วยความที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าอยากที่จะเหมือนกับ2เหรียญการปรับการจูนการ ให้ความสัมพันธ์นี้ได้ balance นะคะ เพื่อที่จะเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ได้ ได้คุยได้เคลียร์กันปัญหาต่างๆมากมาย อุปสรรคความห่างไกลหรือว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มันจะก้าวข้ามผ่านไปจนถึงขั้นขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณในอีก step หนึ่งได้หรือเปล่า การที่จะแต่งงานกับคุณได้หรือเปล่า 8เหรียญคือการ หนักแน่น การขยันทำมาหากิน การสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ก็ยังคงที่จะทำอย่างเดิมในทุกๆวันนะคะ อาจจะถ้ามีโอกาสได้เข้าหาคุณก็จะเข้าหาเหมือนเดิม ถ้ามีโอกาสได้คิดถึงก็ยังคงคิดถึงแล้วก็อยู่ที่เดิมนะคะ นิ่งๆแต่มีความมั่นคงทีเดียว เขามั่นคงกับคุณ ถึงแม้จะมีอุปสรรคความห่างไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ ฉันยังคงชอบคุณอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้เรื่องคุณกับเขาไปต่อกันได้ นะคะ สี่ไม้เท้าดูสิ ความที่ว่าชอบคุณมากๆเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเค ถ้าเราได้กลับมาปรับมาจูนกัน 2เหรียญคือระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีประเด็น อาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้ค่ะนะคะ เหมือนกับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ในอนาคตที่จะมาถึงก็ได้แต่คิดนะคะ ไปไกลมากๆเลยเช่นกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายสับสน แล้วก็ เครียดในบางครั้งนะคะ จะแต่งงานสร้างครอบครัวก็ต้องขยันทำงานนะคะ เพื่อที่จะ ขอคุณแต่งงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ นั่นเห็นไหม I bully myself in work to forget you นะคะ หมกมุ่นการทำงานเพื่อที่จะลืมคุณ เพื่อที่จะไม่ให้คิดถึงคุณมากเกินไป หรือต้องขยันขันแข็งมากๆถึงจะได้แต่งงานกับคุณนะคะ เพื่อที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะ นี่คือเขาคิดจะ take action อะไรต่อไปนี้นะคะ I will wait for a sign from you นะคะ I will wait for a sign from you เขา รอสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากคุณ นะคะ คุณอาจจะเทจบจากเขามา เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงด้วยซ้ำนะคะ คุณจะคิดยังไงไหม คุณจะไปต่อ คุณจะ say yes หรือว่าคุณจะ say no นะคะ คนกองที่2 เอาขออภัยค่ะ คนกองที่1นะ Oracle Card นะคะ Lovers Oracle นะคะ คุณได้ Deep in your heart นะคะ ลึกลงไปในหัวใจของคุณ คุณรู้แล้ว คุณได้คำตอบของคุณแล้วว่าคุณจะทำยังไง หรือว่าจะไปยังไงต่อนะคะ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกของคุณจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่ถูกต้อง ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพความรู้สึกของตัวเองนะคะ นี่คือเขาคิดจะ take action อะไร ต่อไปนี้นะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ คนกองที่1นะว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์หรือไม่อย่างไรนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเรานะคะ เขาคิดจะ take action อะไรต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เขาคิดจะ take action อะไรต่อไปนี้คะ คนกองที่2มาดูพลังงานคนกองที่2ค่ะ สี่เหรียญนะคะ หวงแหน หึงหวง ยังคงกักความสัมพันธ์ กักบางสิ่งบางอย่างไว้นะคะ ยังคงแบบ ไม่อยากที่จะให้คุณไปไหน Temperance The Hierophant เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันรู้สึกว่าคลุมเครือ ยังไม่ชัดเจน รู้สึกซับซ้อนนะคะ รู้สึกมีประเด็นกัน รู้สึกยังตกลงกันไม่ได้ 10ถ้วยนะคะ นิ่งๆ ห่างๆ เงียบๆ กันออกไป แล้วก็ มีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนกันก่อนหน้านี้ โอ้โห สวยงามมากๆค่ะ คล้ายๆคนกองที่1เลยทีเดียวนะคะ เขายังคงกักในความสัมพันธ์ ยังหวงแหนหึงหวงคุณอยู่ คุณยังมีความรู้สึกที่ทำให้เขาอยากที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณได้ อยากที่จะปรับที่จะจูนที่จะลองเข้ามาเข้าหากันซิ พูดคุยกันว่าเป็นอย่างไร คุณมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดต่อความรู้สึกแล้วก็หัวใจเขามากๆ คุณเป็นคนลึกลับและน่าค้นหามากๆ เขาชอบคุณมากจริงๆ เขายังคงหวงแหนความสัมพันธ์อยากให้คุณกับเขายังคงเป็นครอบครัวกันอยู่ หรือว่าอยากให้คุณกับเขาได้แต่งงานสร้างครอบครัว มีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนกัน นะคะ มีครอบครัวที่แบบ อุดมสมบูรณ์ มีความสุขสมหวัง มีพ่อแม่ลูกที่พร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนเดิม แล้วก็อยากที่จะเฉลิมฉลองนะคะ สี่ไม้เท้า คือเหมือนกับว่าคิดหาวิธีเจ็ดดาบ การคิดหาวิธีกลวิธีจะวางแผนยังไง ที่จะแต่งงาน ที่จะขอคุณแต่งงานหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าก่อนอันนี้คุณได้คุยกันเรื่องเขา เรื่องการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าการ คุยความสัมพันธ์แบบจริงจังเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ถึงขั้นนั้น และเหมือนกับว่าอะไรที่มันรู้สึกว่าคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนอะไร ที่สิ่งที่เขายังไม่ได้บอกกับคุณ สิ่งที่เขายังไม่ได้เอ่ยไป อนาคตที่เขาอยากที่จะทำอยากที่จะ take action อะไรต่อไปนี้ เขาอยากให้คุณกับเขาสานความสัมพันธ์กัน แต่งงานการมีครอบครัวอุดมสมบูรณ์พ่อแม่ลูกเหมือนกัน หรืออยากที่จะให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งมีช่วงเวลาแห่งการดินเนอร์ทานข้าวปรับความเข้าใจพูดคุยกันอะไรแบบนี้ถ้ามีประเด็นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการปรับการจูนการทดลองที่จะคุยที่จะเคลียร์ระหว่างกันและกันด้วย และอยากที่จะหาวิธีหาหนทาง นะคะ ในการที่จะทำให้คุณกับเขา ไปถึงขั้นแต่งงานเข้าโบสถ์เข้าประตูวิวาห์มีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง อยากเข้ามาเป็นผู้ support ผู้ดูแล เป็นหัวหน้าครอบครัวให้กับคุณได้ คุณและเขาอาจจะมีความที่ไม่ลงตัว อาจจะมีอุปสรรคกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน ความแตกต่างกันระหว่างคุณกับเขา สิ่งที่ต้องการคือเขาอยากที่จะให้คุณได้เข้าใจในตัวตนของเขาด้วย เขาไม่รู้ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่านั่นเองนะคะ แต่เขายังรู้สึกยังส่อง แล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังคงกักบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่ได้พูดที่เขาอยากที่จะทำ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้มันอาจจะรู้สึกว่าลึกลับซับซ้อนมากๆเลย แต่ต่อไปนี้เขาอยากที่จะทำอะไรที่มันแบบชัดเจนแล้วอะนะคะ เขาไม่สนใจ นะคะว่าคนอื่นจะพูดถึงคุณยังไง ตอนนี้เขายุ่งมากๆเลย busy มากๆเลยนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบสิ คนคนนี้เขา เป็นคนที่ทำงานหนักบ้างานหรือเปล่าคะคนคนนี้ I want to be more than friends นะคะ เขาต้องการเป็นมากกว่าเพื่อนของคุณ สิ่งที่เขาทำอาจจะดูเหมือนว่า มากกว่าเพื่อนหรือเป็นเพื่อนหรือว่าเขาจะเอายังไง หรือว่าเขาจะคิดยังไงนะคะ แต่เขายังคงกักความสัมพันธ์กับคุณให้ยังคงอยู่ไว้เพื่อที่จะรอการพัฒนาไปในอนาคตได้นะคะ แล้วก็อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณไปถึงขั้นนั้นได้ ถ้าก่อนอันนี้เขายังไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรออกมานะคะ ว่าเขาชอบคุณหรือไม่ชอบคุณยังไง หรือเขาให้คุณเป็นแค่เพื่อน หรือว่ายังสถานะยังไม่ชัดเจนอะไรยังไง แต่ตอนนี้เขาอะต้องการคุณมากและคิดกับคุณเกินกว่าเพื่อนแน่นอน และสิ่งที่เขาจะ take action ต่อไปก็คือ การได้ออกเดทอีกครั้ง หรือว่าการได้พัฒนาความสัมพันธ์ไป การได้พูดคุย หรือว่าหาวิธีที่จะให้คุณกับเขาได้ สานความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่ง step นั่นเองนะคะ Freedoms นะคะ Love Oracle Card คุณได้ Freedom ค่ะ หมายถึง บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันไม่มีอะไรหยุดคุณได้ นะคะ สิ่งที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาเคลียร์นะคะ เคลียร์อดีตที่ผ่านมา แล้วก็ ถ้าคุณต้องการอะไรคุณจะได้อย่างนั้น แล้วคุณจะเป็นแบบนั้น สิ่งที่คุณเป็น เคลียร์พลังงานเก่าๆออก เชื่อว่า คุณจะต้องเป็นให้ได้ เชื่อว่าคุณจะต้องแต่งงานให้ได้ สร้างครอบครัวให้ได้ หรือว่ามีความรักเป็นรักแท้ให้ได้ เจอคนที่ใช่ให้ได้ และคุณก็จะได้ คุณจะเป็น และคุณจะได้สิ่งนั้น เหมือนกับว่าไม่มีใครที่จะหยุดคุณได้ค่ะ คุณฟรีดอม คุณมีอิสระที่จะอธิษฐานหรือว่าร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่คุ้มครองคุณอยู่ เพราะฉะนั้นความอิสระพลังงานแห่งแรงดึงดูด ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้เลย จงเชื่อว่าคุณจะได้สิ่งนั้น แล้วคุณจะพบเจอกับรักแท้ในสิ่งที่ต้องการ นี่คือพลังงานของคนกองที่2 เขาคิดจะ Take Action อะไรต่อไปจากนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ topic ของเราวันนี้จะเป็นเขาคิดจะ Take Action อะไรต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนกองที่3ซินะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ คนกองที่ 1 กับกองที่ 2 นะคะ แหมรู้สึกว่าจะ หวานแหววนะคะ ก็จะมีในเรื่องของอนาคตเข้ามานะคะ เสียงรถก็จะดังนะคะทุกคน <laughs> ที่พักบ้านอยู่ติดริมถนนเลยนะคะ โอเคค่ะ เขาคิดจะ take action อะไรต่อไปนี้นะคะ ราชาไม้เท้า King of Wands The World 9ไม้เท้าค่ะ แน่นอน เขาคิดจะ take action ค่ะทุกคน เขาเป็นราชาไม้เท้า คนที่มีความเป็นผู้นำ คนคนนี้นะคะ มีความอีโก้ มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ อาจจะทำงานเยอะ ทำงานหนัก แล้วก็บ้างานมากๆ เป็นคนเท่ค่ะ คมเข้ม เท่ ดุดันนะคะ ตัดสินใจอะไรเฉียบขาด แล้วก็ เป็นคนที่แบบว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูง ตัดสินใจอะไรคาดการอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้น เป็นคนที่มี plan ในเรื่องของอนาคตนะคะ เป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานหนักถึงขั้นบ้างานและจริงจัง และเป็นคนที่มองการไกล มีเสน่ห์ อบอุ่น friendly นะคะ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เข้ากันได้ทุกคนเลย เพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำ อาจจะเป็นคนทางไกลคนต่างชาติของคุณก็ได้ เขารอคอยการเปลี่ยนแปลง เขารอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณ เขากำลังคิดว่าจะทำอะไรกับคุณให้คุณมีความสุขอีกครั้ง เขาคิดจะทำอะไรที่ ให้คุณกับเขาได้เริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มาดูซิว่าเขาคิดจะทำอะไรอีกนะ เขาคิดจะ take action อะไรต่อไปนี้ เขารอคอยการเปลี่ยนแปลง คุณกับเขาอาจจะมีความ ไม่เข้าใจกัน เขาคิดจะ take action อะไรต่อไปนี้ขออีกหนึ่งใบค่ะ 3 ดาบ โอ้ คุณกับเขามีเรื่องราวที่ทำให้เสียใจ ร้องไห้หรือเปล่า หรือว่าคิดมาก หรืออุปสรรคความห่างไกลอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาจะประนีประนอมกับคุณนะคะ เขาจะขอความยุติธรรมกับคุณและเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมๆ สิ่งที่มันเคยเสียใจเจ็บปวด ให้กลับมามีสิ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง The World การเดินทางมาพบเจอแล้วก็พูดคุยซึ่งกันและกัน ประนีประนอมขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์ให้เดินหน้าต่อไปได้ เพราะ King of Wands เขาเป็นคนที่ถ้าจะจีบคือต้องจีบคุณให้ได้ค่ะ เขาจะมีเหตุผลมีอะไรที่เข้าหาคุณโดยที่คุณรู้สึกว่า แปลกใจนะคะ ความคิดตกผลึกนะคะ แค่นิ่งๆห่างๆ เพื่อรอเวลาที่มันเป็นอะไรที่ เหมือนกับ รอเวลาเพื่อที่จะได้พูดคุยกันนะคะ เคลียร์ปัญหากัน เขาคิดกับคุณไปอีก step หนึ่งแล้วตอนนี้ จะเข้าหาคุณอย่างไรดี 6 ดาบ เหมือนกับคุณกับเขามีอุปสรรค เกิดขึ้น ขออีกสักหนึ่งใบขยาย 6 ดาบ เขาคิดจะ take action อะไรต่อไปคะ มันยังไม่จบค่ะสำหรับเขา เขาไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆด้วย ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอ้โห ทุกคน จริงๆด้านหลังไพ่นะคะ เห็นแล้วล่ะว่าเป็น 6 ถ้วยขึ้น แต่ก็ไม่ได้พลิกมานะคะ แต่ก็คือพยายามสับแล้วก็ออกมาก็เป็น 6 ถ้วย Six of Cups นั่นคือเขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณนั่นเองนะคะ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากทำให้คุณกับเขาได้มีความสุข ช่วงเวลาแห่งความสุขกันอีกครั้งนึงค่ะ มันยังไม่จบ ยังไงเขาก็ยังไม่จบ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนที่แบบ จะจีบคุณต้องจีบให้ได้อะจีบอย่างคิดเยอะชาญฉลาดวางแผนมาเป็นอย่างดี แล้วก็มีเหตุผลในการเข้าหาคุณ มีคำพูดที่จะเข้าหาคุณพูดคุยกับคุณยังไงให้คุณตอบข้อความเขาพูดคุยยังไงให้คุณได้นัดเจออยากที่จะมาเจอเขาหรือว่ามาดินเนอร์มาทานข้าวกับเขาอีกครั้งหนึ่ง คุยยังไงประสานความสัมพันธ์ยังไงรอยร้าวในอดีตที่ผ่านมา ให้มันเคลียร์ให้มันเริ่มความสัมพันธ์ไปทิศทางที่ดีได้ เพื่อเริ่มต้นใหม่กับคุณได้นั่นเอง เพราะบางสิ่งบางอย่างตอนนี้เขาได้ตกผลึกความคิดและการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าเขาจะ คุยกับคุณและเคลียร์กับคุณอยากที่จะทำให้คุณกับเขาได้มีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รออยู่ รออย่างมีความหวังมันยังไม่จบ รอนานแล้ว แล้วก็ยังคงรอต่อไป ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกที่มันคุ้นเคย จะดึงมันกลับมา The World การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆ การกำเนิดเกิดใหม่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ การทำให้คุณมีความสุข การทำให้คุณกับเขาได้กลับมา เจอกับสิ่งที่สวยงามและสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนกองที่3 พลังงานนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เขาคิดจะ Take Action อะไรต่อไปนี้ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ นัดเจอกับคุณค่ะ เพราะเขารู้แล้วว่าคุณคือ the best นะคะ the best thing in my life นะคะ เขารู้แล้วคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดของเขา เขารู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ เวลาที่ได้อยู่กับคุณ มีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับคุณนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยมีเรื่องราวความสุขด้วยกัน มันตรึงตราตรึงใจในความรู้สึกของเขามากๆ เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร ด้วยความที่ว่าเขามีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ และเป็นคนที่เก่งด้วย เก่งฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ แล้วอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณมากๆก็ได้ คนคนนี้ดูเท่ดูเข้มมากๆ เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นเขาจะฉลาดมากๆที่จะเข้าหาคุณ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ I remember every detail of that day เขาจำทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้นได้ ถ้าคุณกับเขาเคยมีช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกัน เขาจำได้หมดค่ะ จำ detail รายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดกับเขาได้ ที่คุณได้เดทกับเขา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาจะ take action เขาจะกลับมาหาคุณค่ะ เขาจะกลับมาหาคุณ และทำให้คุณกับเขามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ Give thanks นะคะ ว้าว เขาอธิษฐานค่ะ เขาอธิษฐานเหมือนกัน และถ้าคุณต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จนะ คนกองที่ 3 คุณก็ต้องอธิษฐานเช่นกันนะคะ อธิษฐานกับสิ่งที่คุณต้องการ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาหาคุณ ในวันที่ใช่จังหวะที่ใช่ คุณรู้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้เป็น คุณรู้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับ หัวใจที่ พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะปกป้องคุณ พร้อมที่จะ take care คุณ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ คนกองที่ 3 ว่าคุณจะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อ เพราะเขาอยากที่จะเดินทางมาพบเจอ อยากที่จะทำให้คุณกับเขาได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่า เพราะเขาคิดถึงแล้วเขาผูกพันกับคุณมากๆนะคะ คนกองที่ 3 นี่คือพลังงานของคุณ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ